มา
อันนี้ก็เข้าแล้วนะ
มา
สี่
<laughs> เออ
ไม่น่าเชื่อ
ว่า
ลูกชายอีกหนึ่งครอบครัวของเรา
โอ
โอ้
้
ออก
ย
ย
เพลงใหม่
เออ
อาจจะด้วยว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ช่วยออกมาก่อนเป็นช่วงงานโปรโมทของงานที่กำลังจะเกิดขึ้น
เออชื่อเพลงว่าอะไรรู้ไหม
นั่นก็ ชื่อเพลง อันนี้ป่วยจริง ชื่อเพลงป่วยจริง ป่วยแล้ว
แต่ถ้าป่วยแล้วป่วย
ไม่ใช่
ป่วยเถอะ
อยู่
ไม่ใช่
คนอื่นเถอะ
ชื่อเพลงว่า
แกล้งป่วย
แกล้งป่วย
แกล้งเหมือนมาก
เออ
ฉันดีใจเพราะว่าเป็นซิงเกิลที่เป็นซิงเกิลของน้อง
เออ
Jimmy กับน้องซี
และซ
กับน้องซีคู่กันเลย
ปกีติเราก็ ปกติเราก็จะได้ยินอยู่แค่ในซีรีส์แต่นี้เป็นแบบซิงเกิลแยกออกมา
เออ
อืม
เพื่อต้อนรับงานที่จะเกิดขึ้นคืองาน
หล่อมาก Last Twilight ดาวนิวดาว
New Dawn
ไอ้ยูดาวเดี๋ยวนะผิดผิดเอาใหม่เอาใหม่
งานคุณจะช่วยดูก็ไม่ดูนะ
ไม่มีสคริปต์นะคะ Last Twilight New Down
Live on
on Stage
On stage
Stage ซึ่งเสร็จจากนี้เราจะ
เออ ไปดู
ไปดูคือวันนี้เลย
ไปดูเลย
คือเล่นบ่ายสามแล้วเราไปบ่ายสองสี่สิบ
แต่อันเนี้ย on ศุกร์นะ
อะไรนะ
on ศุกร์นะอันนี้
อ๋อออนหลังจากนั้น
ไม่ใช่อันนี้นี่จริงๆแล้วเรากำลังจะไปงาน
อ๋อหลังจากนั้นแหละ
ใช
เลย
จริงๆเราเราไปงาน
่ไหนๆเราก็จะเป็น
และและความพิเศษของ
แบบดูงานอยู่แล้ว
เอ็ม วี เป็นเป็นแบบแนวยาวด้วยนะ
ใช
อ่
เหมือนของแอน่ลาเลยเอ
ก็เลย มา
า
อ
react เอ็ม วี สักหน่อยยังไม่ได้ดูเลย
อ่าไหนดูซิไหนดูซิ
เมโลดี้พีรพล
แล้วคำร้องทำนองคุณพี่พีรพลนะคะ อ่า เราให้เครดิตนิดนึง ที่เหลือก็คือเป็น อุ๊ย เออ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 เขาไม่ค่อยนั่นแหละ ดีค่ะ
อ่าเลิศเออมาดูกัน
ดีค่ะ ฉันตื่นเต้นนะฉันอยากดูอ่ะ ฉันใส่เก็บไว้ไม่ได้ดู
ฉันยังไม่ได้ดู
แกล้งป่วย
แกล้งป่วย Flirting Syndrome
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย
คิดถึงน้องซีเนาะ
ห้องคุณหมอเหรอ
อืม
แนะนำหน่อยได้ไหม
จิมมี่
คุณหมอจิมมี
อีเชียอีเชียวอ่ะ
่
หัวใจของผมมันเต้นแปลกไป
โอ้
อืม
ไม่รู้มัน
ถูกต้อง
อยากป่วย
เล่น เล่นเหมือนหมอเลยเนาะ
เขาเป็นหมอค่ะ
ร้อนหรือเปล่า ร้อนนะ
เออ
มีไข้หรือเปล่า ไม่มีครับช่วงนี้มีประวัติใกล้ชิดกับใครบ้างไหม ไม่มีทางคุณพูดจริงหรือเปล่า คุณโกหกหรือเปล่า
อืมหมอไม่มองหน้าเลยอ่ะ
น่ารักมาก
ไม่ล้อเล่นใช่เปล่า โปรดเธอคุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหม จะให้หมอทำยังไง
น่ารักอ่ะ
รักษาผมให้หายแบบนั้นคงรักษาไม่ได้ หมอใจร้ายไปไหมไม่ช่วยคนไข้ได้ไง ใจเย็นก่อนหมอแค่คิดว่าคุณต้องมีใครสักคน มาดูแล
ใครล่ะหมอ
เออ
เออ
ให้หมอทำอะไร รักษาผมให้หาย
เห็นทองใบหยกมาก
อืม Jimmy หล่อมาก
ใจร้ายไปไหม
เอ
อืมน่ารัก
อ่า น่ารักจริง
อ
คิดว่าเรื่องแบบนี้ต้องดูใจกันไปนาน
โอ้ หมอล่อ
ดีเนาะ
อ่า
โอ้
อ่
แอปเปิล
ยแอบ love
ายอ
เออ
feel ตามตื้อจีบหมอ
เออ
เออ
ก็หมอไม่คุยด้วยคุยกับคนอื่นเลยค่ะคุยกับตุ๊กตาค่ะ
ก็รู้จักอยู่คนคนหนึ่งนะเขาก็จริงใจและไม่มีใครเหมือนกัน
อืม ใครล่ะ
นะ ไงพอโดนหมอจีบคืนแล้วเป็นไงล่ะ
เออ
เออแกล้งป่วยจริง
คุณมีใครหรือเปล่า
โอ้ย
ครับช่วงนี้มีความรักใกล้ชิดกับใครบ้างไหม
หล่อมาก
อืม เอ็ม วีสีสดใสมากเลยอ่ะ
อืม
พูดจริงหรือเปล่า
จริงคะ
คุณโกหกหรือเปล่า
คะ
เรื่องแบบนี้ไม่
ตอบแทน
ใช่ป่ะ โปรดเจอคุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหม จะให้หมอทำยังไง
ภาพสวย
แบบนั้นคงรักษาไม่ได้
เออเดี๋ยวสมัยสกูภัยด้วยเท่ดี
น่ารักอ่ะ
คิดว่าคุณต้องมีใครสักคน มาดูแล แล้วคุณหมอว่างอยู่ไหม จะให้หมอทำอะไร
เออ
รักษาผมให้หายแบบนั้นคงจะเร็วเกินไป ใจร้ายไปไหม
ชอบท่า
ใจเย็นก่อนหมอจะคิดว่าเรื่องแบบนี้ต้องดูใจ
ดี
กันไป
น่ารัก
นาน
ฮะ ฮะ
อ้าว
ว้าย
คนไข้น่ารักจะตาย
อะไรอ่ะ
ถ้าหากว่าเราได้รักกัน
ก็คือเจ็บจริง
อ่ะอันนี้เจ็บจริงหรือเจ็บเจ็บแกล้ง
เจ็บจริงเจ็บจริงแล้วเนี่ย
เจ็บจริง จังหวะตกหลุมรัก
อื
เออ
มกูหายเลยกูเดินขึ้นเลยอย่างเงี้ยอุ้ย
อ๋อเขาเป็นวิญญา
โอ้ย
ว้ายคนลุกยาย
ณ
เหรอ เอาวิญญาณมา
นี่ไงแล้วบอก
อุ้ยคนลุก
อันเนี้ยอีดอก
เนี่ยเขาเป็นวิญญาณมา
อุ้ยดี
ว้ายคนลุก
เนี่ยส่งส่ง location ว่าซีอยู่ตรงนี้
แล้วก็ไปช่วยจริงๆแล้วก็ฟื้นแล้ว
เอ อ เขาถอดวิญญาณไปหาหมอคุณแม่
อีดอก
แม่ คนลุก ว้าย
มึง
คนลุกเลยสบายอ่
เซอร์ไพรส์
เลิกกั
ะ
น
ตั้งแต่ดู เอ็ม วี ของไลเซอร์มาตั้งแต่แบบได้ในหลังๆล่าสุดล่าสุดอ่ะเขาชอบมี peak ตอนจบทุก เอ็ม วี เลยเนาะมึงแล้วมันดีอ่ะ
ทุกคนลุก
กรรมการอึ้ง
เป็นหนังสั้นที่ยอดเยี่ยมมาก
คือแบบตกใจอ่ะ
โอเคดูจบแล้วสามารถ on ซีรีส์เรื่องต่อไปได้เลยค่ะ
ใช่
เออ
<laughs> ของซีของ
ค่ะ
Jimmy Sea อ่ะ
<laughs>
พรุ่งนี้ก็ on on air ตอนใหม่ได้เลย
โอ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
้ อืมใช่ไหม
เชื่ออย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวมีคนฟังตลอดแน่
โอ
เออ
เออ
้
โอเคน่ารัก
คุณตัวร้อนหรือเปล่า
คุณรองเพี้ยนหรือเปล่า อันนี้แกล้งเพี้ยน
แกล้งเพียนนะ
แกงเหรียญ
หมายถึงสตินะ
แกล้งเพียน
เหรียญ
ไม่ใช่อารมณ์เอง
น่ารักเนาะ
น่ารักแล้วก็
แ
เออ
เขาเรียกว่าถูกต้องเรารู้สึกว่าหลังๆมาเนี้ย
ก
GMMTV อ่ะออกซิงเกิลให้แต่ละคู่บ่อยแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้เราหายคิดถึง
ทำดีมากเลยอ่ะอืม
ใช่
เออ
น้องๆระหว่างที่เรารอ
รอซีรีส์
ช่วงซีรีส์ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่
อืม
Jimmy Sea เนี่ยมีผลงานอะไรแบบนี้ให้เราเราก็รู้สึกว่าเพราะเราก็ห่างหายไปจาก
ใช่ มันเขาไม่ทิ้งเด็กๆ จริงเลยอืม
Last Twilight ตั้งแต่ตอนจบเนาะ
ใช
พอมีผล่งานน้องก็เหมือนแบบเออไม่ทอดทิ้งน้องแล้วให้เราแบบคิดถึงน้องหายคิดถึงไปแวบนึงก็รอซีเรื่องใหม่มาได้เลย
จริง มาได้เลยเปิดกล้องเลย
มาได้เลยไม่ต้องรอปลายปีนะคะเปิดกล้องเลยพรุ่งนี้เลย
มาได้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอสองพันที่บ้ามาได้
เอ
เอ
เลย
อ
อ
ไม่แล้วมันกลายเป็นเหมือนแบบว่าเป็นลายเส้นของ Riser เหมือนกันนะสามเพลงที่เราดูมาจนกระทั่งเพลงเนี้ยแล้วตอนจบมันมีแบบเนี้ยกลับกลายเป็นว่าถ้ามีอีกเพลงต่อมาอีกก็จะต้องคิดแล้วว่าตอนจบจะเล่นอะไรอีกแน่นอน
แล้วคนลุกอ่ะเนี่ยก็คือวิญญาณนะที่
เอ
เอ
อ
ชวนไปเนี่ย
อเขาเป็นเขาเป็นผีมาเป็นไงล่ะเออกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำก็ทำดีทำเลิศ
พี่ดอก ดีอ่ะ
โอ
อืม้ เอาเลยได้ไหมเรื่องซีรีส์เรื่องหน้าในเอกเป็น
แอมบูเลิฟเลยเป็นไงล่ะ
เป็นวิญญาณนี่แหละ
แต่ถ้าเป็นเรา วิญญาณเราไปหาหมอไม่ได้นะเหนื่อย
มึง
เอางี้
เราไม่สามารถหายละหายหายตัวได้หรอ
เหนื่อยนะ เรายอมแพ้
เขาเขาอาจจะทำบุญมาเยอะแล้วเขาวับไปนู่นไปนี่ได้ไงแต่เราล่ะ
ถ้าเป็นเราเราเป็นวิญญาณที่ยอมแพ้
ตายปุ๊บฉุดลงนรกเลย
ไม่ได้หรอ
เป็นวิญญาณที่ยอมแพ้ ปล่อยหนูไปเถอะ
อุ้ยน่ารักเนาะเอ
อื
โอ
ม
อ
เคก็ไปดูกันเยอะๆนะคะสนับสนุนผลงานของน้องๆเนาะ
ใช
ใช
ให้พอได้หายคิ
่
่
ดถึงแล้วก็รอซีเรื่องใหม่ของ Jimmy Sea อยู่นะคะ
ใช่ค่
แกล้งป่วย
กด
ะ
ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปดู เอ็ม วี น้องกันเยอะๆนะ
อ่า
ช่วงเนี้ยมีประวัติใกล้ชิดกับใครบ้างไหม
ไม่มีทาง
พูดจริงหรือเปล่า คุณโกหกหรือเปล่า ก็เรื่องแบบนี้ไม่ล้อเล่นใช่เปล่า
โปรดเธอคุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหม
จะให้หมอทำไง
จะอย่าเป็นแรงรักษาผมให้หาย
แบบนั้นคงรักษาไม่ได้
หมอใจร้ายไปไหมไม่ช่วยคนไข้ได้ไง
ใจเย็นก่อนหมอแค่คิดว่าคุณต้องมีใครสักคน มาดูแล
แล้วคุณหมอว่างอยู่ไหม
จะให้หมอทำอะไร
ช่วยมาดูแลรักษาผมให้หา
แบบนั้นคงจะเร็วเกินไป
ย หมอใจร้ายไปไหมคนไข้น่ารักจะตาย
ใจเย็นก่อนหมอแค่คิดว่าเรื่องแบบนี้ต้องดูใจกันไปนานๆ
และคนดูแลต้องหาจากไหนนะช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมครับคนที่จริงใจและไม่มีความลับคนนั้นเขาอยู่ที่ไหน
ก็พอรู้จักอยู่คนคนหนึ่งนะเขาก็จริงใจและไม่มีใครเหมือนกันถ้าคุณจริงใจผมก็จริงใจ Yeah. คุณตัวร้อนหรือเปล่า คุณมีไข้หรือเปล่า
ไม่มีครับ
ช่วงนี้มีประวัติใกล้ชิดกับใครบ้างไหม
ไม่มีทาง
คุณพูดจริงหรือเปล่า คุณโกหกหรือเปล่า ก็เรื่องแบบนี้ไม่ล้อเล่นใช่เปล่า
โปรดเธอคุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหม
จะให้หมอทำ
จะยาแรงๆรักษาผมให้หาย
แบบนั้นคงรักษาไม่ได้
คุณหมอใจร้ายไปไหมไม่ช่วยคนไข้ได้ไง
ใจเย็นก่อนหมอแค่คิดว่าคุณต้องมีใครสักคนมาดูแล
แล้วคุณหมอว่างอยู่ไหม
จะให้หมอทำ
ช่วยมาดูแลรักษาผมให้หาย
อะไร แบบนั้นคงจะเร็วเกินไป
หมอใจร้าย